เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงในเรื่องของธรรมะโดยอรรถะนะคะ ก็ยังอธิบายขยายความได้อีกว่า ธรรมะ คืออะไร คือระบบปฏิบัติที่ถูกต้องแก่ความรอด ทั้งทางกายและทางจิต ระบบปฏิบัติที่ถูกต้อง คือต้องปฏิบัติอย่างถูกต้อง ตามพระธรรมคำสอน ไม่ใช่ตามใจของตน แต่ตามพระธรรมคำสอน ปฏิบัติให้ถูกต้อง ทุกขั้นตอนแห่งวิวัฒนาการของชีวิต ไม่ว่าชีวิตนี้จะอยู่ในวัยใด จะอยู่ในกาลเวลาใด จะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่อย่างไร จะเจริญก้าวหน้า หรือจะเผอิญพบกับความวิบัติเสื่อมโทรม ยังคงมั่นคงอยู่กับธรรมะ ถ้าหากว่ามั่นคงอยู่ในการปฏิบัติกับธรรมะแล้ว จะปรากฏความรอดเกิดขึ้นที่จิตทุกขณะ ก็จะมีคำถามว่ารอดอะไร เวลานี้เนี่ยกำลัง สูญเสีย ความเป็นผู้มีเศรษฐกิจที่มั่นคง ถ้ามีคำถามอย่างนี้ คำตอบก็คือรอด รอดจากความทุกข์ไงล่ะคะ จริงอยู่จะสูญเสียวัตถุ สิ่งของทรัพย์สินเงินทอง หรือว่า ตำแหน่งฐานะเนื่องจากเศรษฐกิจตกต่ำ แต่อย่างไรเสียชีวิตนี้ยังอยู่ ยังมีลมหายใจอยู่ แม้จะอยู่ในท่ามกลางที่ คนโลกเขาสมมุติกันว่าเป็นความสูญเสีย แต่ก็ยังมีความรอดภายใน ความรอดภายในนั้นก็คือว่า จะมองปัญหาที่เกิดขึ้น ในปัจจุบันเฉพาะหน้านี้ มันเป็นเพียงสิ่งสักว่าปัญหาที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยเช่นนั้นเอง หน้าที่ของมนุษย์ที่กำลังเผชิญกับปัญหา ก็มีหน้าที่ต้องแก้ไข ด้วยสติปัญญาที่มีอยู่ ส่วนจะแก้ไขได้มากน้อยเพียงใด ประสบผลสำเร็จสักกี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องใช่ไหมคะ จะไปหวังว่าได้แก้ไขเต็มสติปัญญาแล้วมันต้องได้ผลเต็มที่สิ จะกำหนดเองไม่ได้ เพราะว่าทุกอย่างนั้นอยู่ภายใต้กฎของธรรมชาติ โดยเฉพาะก็คือกฎอิทัปปัจจยตาที่แสดงถึงว่าต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ทีนี้เหตุปัจจัยในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเหตุเป็นเหตุปัจจัยเฉพาะตัว คือตัวบุคคลเองอาจจะบอกว่าได้ปฏิบัติแล้วเต็มที่สุดกำลัง แล้วทำไมผลมันถึงออกมาแค่นี้ ก็อย่าลืมว่าชีวิตของมนุษย์แต่ละคนไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกใช่ไหมคะ ในการดำรงชีวิตอยู่นี้ เรามีเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนมนุษย์ ในหลายแง่มุมหรือพูดง่ายๆทุกแง่มุมก็ว่าได้ ทั้งในส่วนตัวทั้งในการงานทั้งในสังคม ทีนี้ในเรื่องของเศรษฐกิจนี่มันไม่ใช่เรื่องเฉพาะตัวแต่มันเป็นเรื่องที่ต้องเกี่ยวข้องกับองค์ประกอบกับบุคคลมากมายหลายอย่าง มันก็ต้องย้อนดูว่าองค์ประกอบก็ดีเหตุการณ์ก็ดีบุคคลที่เกี่ยวข้องก็ดี ล้วนแล้วแต่เป็นเหตุปัจจัยหนึ่งเหตุปัจจัยหนึ่ง ที่จะต้องเกี่ยวข้องทั้งสิ้น เหตุปัจจัยต่างๆที่ต้องเกี่ยวข้องนั้นอยู่ในความพร้อมแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่อยู่ในความพร้อมแม้ในส่วนเฉพาะของเราจะได้พยายามประกอบหรือกระทำอย่างเต็มที่อย่างดีที่สุดแต่เหตุปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องยังไม่อยู่ในความพร้อม ก็ต้องใจเย็นหน่อยนะคะ ใจเย็นเพื่อที่จะคอยได้รอได้แต่ในขณะที่คอยและในขณะที่รอไม่นิ่งดูดายไม่งอมืองอเท้าหรือว่ามืออ่อนเท้าอ่อนยังคงกระทำสิ่งที่สามารถทำได้อย่างเต็มที่เต็มสติกำลังความสามารถ เต็มตามประสบการณ์ความรู้และด้วยจิตใจที่มั่นคง ด้วยจิตใจที่มั่นคงด้วยความเย็นด้วยความสงบด้วยความยิ้มได้ ถ้าเช่นนี้แล้วพลังใจไม่หมดใช่ไหมคะจะมีพลังใจพร้อมที่จะเดินต่อไป ด้วยความกล้าหาญ และชีวิตที่เดินต่อไปด้วยความกล้าหาญบุกบั่นอย่างไม่ถอยหลังแน่นอน ความสำเร็จย่อมอยู่ที่จุดหมายปลายทาง จะเป็นความสำเร็จที่เป็นความรอดแก่ชีวิตทั้งทางกายและทางจิตนี่แหละค่ะความหมายที่บอกว่าธรรมะคือระบบปฏิบัติที่ถูกต้องแก่ความรอดทั้งทางกายและทางจิตมีความหมายอย่างนี้นะคะไม่ใช่มีความหมายว่าจะเกิดขึ้นเองเป่าพรวดแล้วก็เกิดขึ้นแต่ต้องเกิดจากการปฏิบัติพอเกิดขึ้นแล้วจะไม่มีประโยชน์เฉพาะตนแต่จะมีประโยชน์ทั้งเพื่อตนเองและเพื่อนมนุษย์ด้วยฉะนั้นถ้าจะกล่าวโดยสรุปก็จะสรุปสั้นๆเอาตรงจุดสำคัญเลยทีเดียวนะคะเพื่อจะให้ให้เกิดความรอดแก่ชีวิต ว่าธรรมะ หมายถึงหน้าที่ หรือธรรมะคือหน้าที่ เป็นหน้าที่ที่สิ่งมีชีวิตจะต้องทำเพื่อความรอดอยู่ได้ เพราะฉะนั้นนี่เป็น เป็นสิ่งที่เรียกว่ามันเป็นไปตามอัตโนมัติ ถ้าดังที่เราได้พูดกันถึงเรื่องธรรมะมาแล้วโดยตลอดนะคะมันเป็นไปโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่านึกว่าอ๋อธรรมะคือหน้าที่ แล้วก็ปฏิบัติธรรมะตามหน้าที่โดยหน้าที่ที่พึงกระทำให้เต็มสติปัญญาความสามารถ หมายความว่าอะไร จึงจะเกิดความรอดอยู่ได้ทั้งทางกายและทางจิต ก็แน่นอนที่สุด ความรอดนั้นจะเกิดขึ้นได้ ก็คือการกระทำแต่หน้าที่เพื่อหน้าที่ โดยไม่มีตัวผู้กระทำ คือไม่มีตัวแห่งความรู้สึกว่าเป็นตัวตน หรือเป็นตัวฉันเข้าไปทำในขณะนั้น ถ้าหากว่าทำหน้าที่โดยมีความรู้สึกตลอดเวลาว่า ตัวฉันกำลังทำนะ นี่เป็นมันก็จะมีความรู้สึกตามมาว่าเป็นงานของฉัน เกิดความหวัง เกิดความต้องการผลตอบ นี่ไม่ใช่การทำหน้าที่เพื่อความรอด คือรอดจากความทุกข์หรือปัญหา แต่เป็นการทำหน้าที่อย่างชนิดที่เพิ่มปัญหาให้เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว มันจะมีปัญหาตามมา และปัญหาที่เกิดขึ้นเห็นง่ายๆ ก็คือความดิ้นรน เร่าร้อน กระสับกระส่าย วุ่นวายสับสนภายในใจ เพราะความประหวั่นพรั่นใจว่าจะไม่ได้ดังที่ได้กระทำแล้ว จะไม่เกิดผลตามที่หวัง เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อพูดว่าธรรมะคือหน้าที่หรือหมายถึงหน้าที่ที่สิ่งมีชีวิตจะต้องทำ แล้วก็จะทำให้เป็นธรรมะที่แท้จริงแล้วก็ระมัดระวังนะคะ อย่าให้มีตัวตน อย่าให้มีตัวตนเกิดขึ้น นี่แหละ ที่พูดถึงว่าความเกิดที่สำคัญ ที่ต้องใคร่ครวญ รำลึกถึง ระมัดระวังอยู่เสมอ ก็คือความเกิดของความรู้สึกเป็นตัวตน ดังที่เราได้พูดแล้วในปฏิจจสมุปบาท ถ้าบังเกิดความรู้สึกเป็นตัวเป็นตนเป็นอัตตาขึ้นมา เมื่อใด ปัญหาความทุกข์ตามมาทันทีค่ะ มากบ้างน้อยบ้าง อย่าลืมเป็นอันขาดนะคะ ถ้าต้องการจะปฏิบัติหน้าที่ เพื่อให้เกิดประโยชน์เป็นความรอดแก่ชีวิตที่แท้จริง อย่าให้เกิดความรู้สึกเป็นตัวตนขึ้นมาได้เลย